สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาช็อปนะคะเสื้อผ้ามือสองใน USA ในรัฐโคโลราโดนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่านิซ่ามาช็อป ตัวนี้ก็สวยนะคะ เป็นแบรนด์ของโคลัมเบีย แต่ไม่ติดราคาไว้ แต่เสื้อผ้าแถวนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้ามีแบรนด์นะคะ แล้วก็จะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นแบรนด์นี้ มีหลายตัวเลือกนะคะ เป็นแถวนี้เป็นคนมีเงินนะคะ เราก็จะมาบริจาคเสื้อผ้า ก็มีเสื้อผ้าดีๆหลายอย่างนะคะมีทั้งของผู้ชายทั้งของเด็กและของผู้หญิง จะให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นเสื้อผ้าหมวดหมู่นะคะ มีรองเท้า มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมก็มีนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ Modern นะคะของ Canvas แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ 6เหรียญ99ก็ประมาณ7เหรียญนะคะ ต่อตัวหนึ่ง ก็แล้วก็จะมีพวก เนี่ยค่ะ เสื้อโคดีมากๆทุกคน เดี๋ยวให้ดูปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมีพวกรองเท้านะคะ แต่นิซ่าจะไม่ค่อยชอบซื้อพวกรองเท้าเพราะนี่รองเท้าจะซื้อเป็นแบรนด์เนมเป็นแบรนด์ new เลยนะคะ ตัวนี้ก็สวย and ตัวนี้ก็ราคาประมาณ24เหรียญ ก็คือตัวเนี้ยถ้าซื้อแบรนด์ new คงจะแพงนะคะ คือของที่นี่ราคาตามแบรนด์นะคะ จะไม่เกิน อย่างมากก็ไม่เกิน15เหรียญ ไม่เกิน10เหรียญต่อตัว ตัวนี้ก็สวยนะคะ29เหรียญ Calvin Klein เนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน เราก็จะเป็นหมวดหมู่ ตัวนี้น่ารักมาก แต่เวลาเราเลือกดูเราก็ต้องดูว่าเสื้อผ้ามีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า เราสามารถลองเสื้อผ้าได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้สวยมาก เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้10เหรียญ99นะคะ ดูเรื่อยๆนะคะ เราก็จะดูนานๆทีนิซ่าชอบมามันสนุกดีค่ะที่เนี้ย แล้วก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ มีของเด็ก เสื้อผ้าของเด็กอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เจอผ้าแบรนด์เนมอีกแล้วเป็น REI นะคะ ตอนนี้ก็จะมีคนเขาเอามาบริจาคกันนะคะ แล้วเขาคนที่บริจาคเขาจะได้ point ด้วย ตัวนี้ก็7เหรียญ99 บาท แล้วก็จะแบรนด์อีกตัวหนึ่งก็คือแบรนด์นี้นะคะ ตัวนี้ก็สวย เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย8เหรียญ99 บาท 99 เหรียญ <laughs> 99 ดอลลาร์ ตัวนี้ก็สวยแต่ ลิซ่าไม่ชอบอันเนี้ยไม่ชอบตรงเนี้ย เออถ้าไม่มีตรงนั้นก็คงจะซื้ออะค่ะ หรือไม่ก็อาจจะซื้อ ดูสิสวยไหมทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ M นะคะ ส่วนแถวนั้นก็จะมีพวก จานชามอิเล็กทรอนิกส์ขายนะคะ ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวมีหนังสือด้วย เนี่ยค่ะ